ส่องเมนหนิงปณิตากลางไอจีปิ่นเก็จมณีเตรียมลาเมืองไทยหลังลือเตียงหัก หนิงปณิตา เคลื่อนไหวกลางไอจีปิ่นเก็จมณี หลังไปเลี้ยงส่งเตรียมโบกมือลาเมืองไทย ไปอยู่ต่างประเทศหลังเจอกระแสข่าวลือเรื่องเตียงหัก เรียกได้ว่าข่าวลือสนั่นสำหรับคู่รักปิ่นเก็จมณีเจเจตรินโดนโยงเป็นคู่รักดาราดังเซ็นใบหย่า ลือกันมาได้มาสักระยะใหญ่แล้ว แต่ทว่านะ ปัจจุบันยังไม่ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงข่าวลือดังกล่าวเลย ล่าสุดทางด้านปิ่นเก็จมณีได้ออกมาโพสต์ช่วงเวลาแห่งความสุข หลังเพื่อนๆพากันไปกินเลี้ยง เพื่อเลี้ยงส่งปิ่นเก็จมณีไปลอนดอนประเทศอังกฤษหลังลือเตียงหัก โดยทางด้านปิ่นเก็จมณีโพสต์รูปภาพพร้อมแก๊งเพื่อนและได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า เลี้ยงส่งไปลอนดอนขอบคุณนะคะสำหรับเซอร์ไพรส์ดินเนอร์สนุกรักมากค่ะ หลังจากที่ชาวเน็ตต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันเพียบว่าตอนนี้ปิ่นเก็จมณี นั้นดูสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยทีเดียว ซึ่งในโพสต์ดังกล่าวหนิงปณิตาได้เข้ามาคอมเมนต์กลางไอจีปิ่นเก็จมณี ที่เตรียมโบกมือลาไปต่างประเทศว่า น่ารัก ในขณะที่ปิ่นเก็จมณีก็ได้ตอบกลับว่าแวะมาหามีกัน จากสวิส เรียกได้ว่า